ยกมือบรรจงและขึ้นตรงเนื้อหัวฟากเหนือฟากทั่วผมลูกล้านจากปากใต้
ก็ สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งสำหรับนายช่างฟาร์มนกและช่างเจสสงขลานะครับ วันนี้ผมจะมาโชว์เล่นสมรภูมิเมืองนะฮะ จุดตรงนี้เป็นจุดที่เขากำลังจะก่อสร้างแต่ยังไม่ได้ก่อสร้างนะครับ ผมก็ จะมาวางนกวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นสมรภูมิเสียเปรียบให้ท่านดูนะฮะ วันนี้ผมเจอที่ดินตรงนี้นะครับเขาทำก่อสร้างอยู่นะฮะ สองข้างก็จะเป็นหมู่บ้านนะฮะข้างหน้านั้นที่เห็นนั้นเป็นโรงงานนะฮะ ก็ตรงนี้เขากำลังกวาดที่ดิน แล้วเดี๋ยวเราจะเล่นนก ตรงเนี้ยถ้าเราเล่นนกที่เป็นลานโล่งๆแบบนี้เลยเนี่ย โอกาสที่นกป่าจะเข้าตีก็จะน้อยลงหรือว่าเข้าตีแล้วมันก็จะเห็นกลุ่นได้นะฮะ ผมก็เลยตัดสินใจ วางนกต่อให้เสียเปรียบ นกป่านะฮะผมคิดว่าเดี๋ยวนกป่าจะต้องมาลงที่ตรงกองดินสูงๆตรงนี้นะฮะ ผมก็เลยวางนกต่อไว้ ให้มันเสียเปรียบนกป่านะฮะ นกต่อตัวนี้ ชื่อไอเน็ตนะฮะ ชื่อไอเน็ตนะฮะเดี๋ยวจะเล่นกลุ่นสองผืน รอติดตามกันนะครับว่าวันนี้ไอเน็ตจะทำงานได้ไหม